สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียน Destiny Class นะคะซึ่งวันนี้นะคะยังอยู่ในเล่มที่ 3 เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ในการนำวิญญาณ แต่ว่าเราเดินทางไปถึงบทที่ 9 แล้วนะคะ วันนี้เป็นบทที่ 9 ซึ่งจะว่าด้วยเรื่องของนิมิตกลุ่มเซลล์นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงนิมิตกลุ่มเซลล์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะเป็นยุทธศาสตร์ในการนำจิตวิญญาณของผู้คนมาถึงทางของพระเจ้านะคะ บทนำนะคะพระวจนะที่จะใช้สำหรับบทเรียนวันนี้จะมาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 35 มัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 35 บอกว่า พระเยซูจึงทรงดำเนินไปตามเมืองและหมู่บ้านโดยรอบ ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาทั้งหลาย ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ทรงรักษาโรคและความเจ็บป่วยทุกอย่างให้หาย ตรงนี้เป็นวิถีชีวิตของพระเยซูเลยเสด็จไปตามที่ต่างๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือบรรดาประชากรของพระเจ้า คราวนี้ชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยเวลาที่เราได้เชื่อในพระเจ้า แล้วเรากลายเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ติดตามพระเยซูคริสต์เนี่ยตัวเราสามารถรับพระพรแล้วก็มีประสบการณ์โดยตรงกับพระเจ้าได้ โดยการเปิดบ้านของเราให้เป็นพระพรสำหรับข่าวประเสริฐของพระเจ้านะคะ ด้วยวิธีการนี้แหละที่บอกว่านิมิตของกลุ่มเซลล์ก็คือว่าการที่เราได้เปิดบ้านของเราต้อนรับการทำเซลล์นะคะ เป็นวิธีการประกาศข่าวประเสริฐที่จะสามารถขยายไปยังครอบครัว คนใกล้ตัวเพื่อนสนิทของเรา แล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ นิมิตของกลุ่มเซลล์เนี่ยถือเป็นพื้นฐานสำคัญเลยในการที่จะนำจิตวิญญาณผู้คนมาถึงทางของพระเจ้า แล้วก็ทำให้เรื่องราวของพระเจ้าเผยแพร่ไปอย่างมากหลายนะคะ โดยเริ่มต้นจากในบ้านของเรา แล้วก็ใกล้ตัวของเราจนกระทั่งออกไปไกลตัวนะคะ ในพระธรรมกิจการบทที่ 10 นะคะ ในพระธรรมกิจการบทที่ 10เนี่ยได้อธิบายถึงต้นกำเนิดของคริสตจักรในยุคแรกนะคะ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของนายร้อยโคเนริอัสนะคะ เป็นชาวต่างชาติที่รวบรวมบรรดาญาติเพื่อนแล้วก็คนที่คุ้นเคยของเขาเนี่ยได้เข้ามารับฟังข่าวประเสริฐผ่านทางอัครสาวกของพระเยซูคริสต์นั่นก็คือเปโตรนั่นเอง จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยการใช้บ้านเพื่อเปิดเป็นกลุ่มเซลล์ก็กลายเป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้คนของพระเจ้าได้รับใช้พระเจ้าได้เติบโต แล้วก็เป็นสถานที่ที่ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้รวดเร็วที่สุด ส่งผลให้พระกายของพระเจ้าเนี่ยเคลื่อนไปอย่างมากมายนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของกลุ่มเซลล์ มันจึงไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ที่คนในยุคสมัยนี้ create กันขึ้นมาแต่มันเป็นเรื่องราวที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ตั้งแต่พระธรรมกิจการและมันเป็นยุทธศาสตร์ที่แต่ละคริสตจักรถ้าสามารถนำมาใช้แล้วเราเข้าใจเข้าถึงมันน่ะจะสามารถเป็นประโยชน์มากสำหรับการงานของพระเจ้านะคะนิมิตของกลุ่มเซลล์เนี่ยจะเป็นแนวคิดหลักสำหรับบทเรียนนี้เนี่ยเพื่อให้เราเข้าถึงความสำคัญว่าการเปิดเซลล์มันมีความสำคัญยังไงในการเคลื่อนการงานของพระเจ้าแล้วก็ นิมิตของกลุ่มเซลล์จะทำให้เกิดการทวีคูณได้มากขึ้นในการที่จะเผยแพร่เรื่องราวของพระเจ้าในการที่จะสร้างสาวกของพระเจ้านะคะเราสามารถที่จะทำได้จริงๆในเรื่องของกลุ่มเซลล์คราวนี้เรามาดูด้วยกันนะคะประการที่1นะเรามาดูด้วยกันว่าแล้วกลุ่มเซลล์ที่ว่าเนี่ยคืออะไรล่ะประการที่1กลุ่มเซลล์คืออะไรเราพูดกันถึงนิมิตถึงเรื่องกลุ่มเซลล์เราย้อนไปในพระธรรมกิจการพูดถึงกลุ่มเซลล์กลุ่มเซลล์แรกที่เกิดขึ้นคราวนี้พอเราอยากจะทำแบบเดียวกันน่ะเราต้องมีความเข้าใจก่อนว่าเรื่องของกลุ่มเซลล์คืออะไร กลุ่มเซลล์เนี่ยในข้อ 1.1 นะคะกลุ่มเซลล์เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่จำนวนไม่มากแต่ว่าสามารถพบปะกันได้ในสัปดาห์ละครั้งโดยมีจุดมุ่งหมายที่ต้องการที่จะพัฒนาแล้วก็เติบโตในทุกด้านโดยมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางกลุ่มเซลล์คืออะไรก็คือกลุ่มคนที่มีจำนวนคนไม่มากนักแต่สามารถพบกันได้ในทุกสัปดาห์และจุดมุ่งหมายก็คือการพัฒนาชีวิตของเราให้เติบโตโดยมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางและจะขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้นะคะไม่ใช่รวมตัวกันเพื่อเมาเมาส์มอยหรือว่ารวมตัวกันทำในสิ่งที่ไม่ถูกเรื่องรวมตัวกันเพื่อสร้างให้เราทุกคนเติบโตโดยมีพระวจนะเป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็ กลุ่มเซลล์ประกอบด้วยอะไรบ้างในข้อที่ 1.2 กลุ่มเซลล์ประกอบด้วยอะไรบ้างกลุ่มเซลล์เนี่ยก็จะประกอบด้วย 1 เจ้าของบ้านถูกไหมคะเจ้าของพื้นที่นะจะมีกลุ่มเซลล์ได้เราต้องมีสถานที่และเจ้าของบ้านนั่นแหละคือเจ้าของสถานที่ในการเปิดบ้านต้อนรับเราแล้วก็ในลำดับต่อมานอกจากมีเจ้าของบ้านแล้วจะต้องมีหัวหน้าเซลล์นะคะหรือผู้นำฝ่ายวิญญาณที่จะประจำการอยู่ที่กลุ่มเซลล์นั้นบางกลุ่มเซลล์อาจจะหมายถึงตัวเจ้าของบ้านเองก็ได้นะคะแล้วก็ในประการต่อมายังมีใครอีกถ้าเราจะเปรียบกับบุคคลในพระคัมภีร์เราจะเรียกเขาว่าเป็นทิโมธีหรือว่าคนที่เรากำลังสร้างเขาให้เป็นหัวหน้าเซลล์คนถัดไปนะคะแล้วก็ลำดับที่4นั่นก็คือลูกเซลล์สมาชิกนะคะในกลุ่มเซลล์ที่เป็นกลุ่มเซลล์ประจำรวมไปถึงแขกหรือว่าคนรอบข้างเราคนในครอบครัวของเราคนในที่ทำงานคนในชุมชนของเราที่เราเชิญเขามาเข้าร่วมในกลุ่มเซลล์ระหว่างสัปดาห์อันนี้ก็คือจะเป็นองค์ประกอบนะคะมีเจ้าของบ้านมีหัวหน้าเซลล์มีผู้ที่เราจะสร้างให้เป็นหัวหน้าเซลล์มีสมาชิกแล้วก็มีแขกมาเพื่อที่จะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้ากลุ่มเซลล์เนี่ยโดยภาพรวมก็คือว่า เป็นศูนย์กลางของการศึกษาพระคัมภีร์ด้วยวิธีการง่ายๆและก็เหมาะสมเพื่อที่ทุกคนที่เข้ามาร่วมประชุมนั้นน่ะจะได้รับการเสริมสร้างขึ้นแล้วก็แต่ละคนน่ะจะช่วยกันที่จะสร้างความเติบโตทั้งในชีวิตของเขาและในชีวิตของทั้งกลุ่มแล้วในที่สุดมันก็จะทำให้ทั้งคริสตจักรน่ะได้สามารถที่จะเติบโตได้นะคะแล้วก็พระธรรมกิจการบทที่6ข้อที่7นะคะพระธรรมกิจการบทที่6ข้อที่7บอกว่า ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงแพร่ออกไปจำนวนสาวกในกรุงเยรูซาเล็มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมีปุโรหิตจำนวนมากมารับเชื่ออันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีกลุ่มเซลล์นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีกลุ่มเซลล์เอาล่ะเรารู้แล้วนะคะว่ากลุ่มเซลล์คือกลุ่มคนที่รวมตัวกันในจำนวนไม่มากนักเจอกันทุกสัปดาห์เพื่อที่จะพัฒนาการเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณโดยมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางและถ้าเกิดว่าเราเข้าใจได้แบบนี้เนี่ยเมื่อแต่ละคนเติบโตเมื่อกลุ่มเซลล์เติบโตคริสตจักร ก็จะเติบโตไปด้วยคราวนี้ประการที่2ที่เราจะมาดูกันนะคะประการที่2ก็คือว่าพระคัมภีร์บันทึกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับกลุ่มเซลล์นะคะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เอาแนวคิดของมนุษย์เพื่อที่จะมาเคลื่อนการงานของพระเจ้างานของพระเจ้าต้องเคลื่อนไปด้วยแนวคิดของพระเจ้าและแนวคิดของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเซลล์เนี่ยจะถูกบันทึกไว้มากมายในพระคัมภีร์นะคะอาทิเช่นอะไรเยอะมากยาวมากตอนนี้นะคะคราวนี้มาดูด้วยกันในพระธรรม มัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 10 นะคะมัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 10 อันนี้อินจะไม่ได้อ่านรายละเอียดของแต่ละพระวจนะแต่จะบอกเรื่องราวโดยภาพรวมว่ามัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 10 เนี่ยพระเยซูได้รับใช้อย่างต่อเนื่องในบ้านนะคะในบ้านของสมาชิกแล้วก็ในมัทธิวบทที่ 9 ไปข้อที่ 23 ถึง 24 พระเยซูก็รักษาผู้คนที่อยู่ในบ้านนะคะแล้วก็ในพระธรรมมาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 33 ถึง 35 พระเยซูก็ใช้บ้านเป็นสถานที่ในการสร้างสาวกทั้ง 12 คนของพระองค์เนี่ยบ้านมันมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยนะคะแล้วก็ในมัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 18 อาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูที่บันทึกไว้ก็เกิดขึ้นในบ้านอีกเช่นเดียวกันนะคะเวลาที่เราพูดถึงบ้านเนี่ย ในสมัยพระคัมภีร์หรือว่าจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันน่ะเซลล์เนี่ยกลุ่มเซลล์เนี่ยก็หมายถึงคริสตจักรที่อยู่ในบ้านนั่นเองนะคะแล้วก็ในพระธรรมกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 4 พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาครั้งแรกก็ในบ้านบ้านที่สาวกรวมตัวกันเพื่อจะรอคอยการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วก็ในพระธรรมกิจการ บทที่ 2 ข้อที่ 42 คริสตจักรก็ถูกตั้งขึ้นในบ้านนะคะเขารวมตัวกันในบ้านแล้วก็สามัคคีธรรมหักขนมปังอธิษฐานเผยแพร่เรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็ในพระธรรมลูกาบทที่ 19 ข้อที่ 5 นะคะจริงๆก็คือทั้งบทนะคะลูกาบทที่ 19 เป็นเรื่องราวของซักเคียสกลับใจ เมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในบ้านของเขาซักเคียสคนแย่ๆคนหนึ่งสามารถกลับใจได้เมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในบ้านของเขานะคะดังนั้นเนี่ยบ้านของใครที่เปิดให้พระเยซูเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของคนคนนั้นและเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของทั้งบ้านของคุณได้นะคะแล้วก็ ในพระธรรมมาระโกบทที่ 5 ข้อที่ 19 นะคะพระเยซูได้ส่งชาวเกเสราที่ถูกผีสิงเพื่อไปเป็นพยานกับพวกพ้องของพวกเขาที่บ้านและแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงกระทำแก่เขาใช้บ้านเป็นที่เล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้ผู้คนฟังแล้วก็ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 15 พระเยซูเปรียบคริสเตียนเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่จะส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนก่อนที่เราจะไปส่องสว่างคนที่อยู่ในโลกเราต้องส่องสว่างจากคนที่อยู่ในเรือนของเราก่อนนะคะแล้วก็ในพระธรรมกิจการบทที่ 5 อัครทูตได้สั่งสอนแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทุกๆวันมิได้ขาดตามบ้านเรือนใช้บ้านอีกแล้วนะคะแล้วก็ในพระธรรมกิจการบทที่ 8 ข้อที่ 3 ซาโลหรือว่าเปาโลนะคะพยายามทำลายคริสตจักรโดยเข้าไปตามบ้านคริสตจักรก็หมายถึงกลุ่มผู้เชื่อนั่นเองซึ่งเขาได้รวมตัวกันอยู่ที่บ้านนะคะดังนั้นเนี่ยบ้านตรงนี้ก็เล็งถึงการเป็นคริสตจักรของพระองค์แล้วก็กิจการบทที่ 10 นะคะ ข้อที่ 32 33 นายร้อยโคเนลิอัสเนี่ยรวบรวมครอบครัวของเขาไว้ในบ้านแล้วก็ไปเชิญเปโตรมาเทศนาแล้วก็มีคนกลับใจจำนวนมากในบ้านของเขาแล้วก็ในพระธรรมกิจการนะคะบทที่ 12 ข้อที่ 12 สาวกใช้บ้านเป็นที่ประชุมอธิษฐานด้วยกันในกิจการบทที่ 16 ข้อที่ 32 ถึง 33 นายคุกในฟิลิปปีได้พาเปาโลและซิลาสไปล้างแผลที่ถูกเฆี่ยนไปล้างที่ไหนไปล้างที่บ้านของเขาแล้วหลังจากนั้นก็มีการกลับใจแล้วก็รับบัพติศมาพร้อมทั้งครัวเรือนของเขาอีกเช่นเดียวกันในพระธรรมกิจการ บทที่ 20 ข้อที่ 20 เปาโลได้เทศนาตามบ้านเรือนในเมืองเอเฟซัสนะคะแล้วก็กิจการบทที่ 28 ข้อที่ 30 ถึง 31 บอกว่า ในกรุงโรมเนี่ยเปาโลได้ต้อนรับคนทั้งปวงที่มาหาท่านที่ไหนที่บ้านแล้วก็พูดกับพวกเขาแล้วก็สั่งสอนเรื่องราวของพระเยซูคริสต์แล้วก็ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 16 ข้อที่ 19 อาควิลาและปริสลาใช้บ้านเป็นคริสตจักรในการพบปะกันและกันและในพระธรรมโคโลสีบทที่ 4 ข้อที่ 15 นิมฟัสใช้บ้านของเขาเป็นคริสตจักรและฟิเลโมนบทที่ 1 ข้อที่ 2 ฟิเลโมนก็ใช้บ้านของท่านน่ะเป็นคริสตจักรเช่นเดียวกันดังนั้นในหัวข้อที่2เนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่าคริสตจักรในบ้านหรือว่ากลุ่มเซลล์มีส่วนสำคัญในการขยายการงานของพระเจ้าข่าวประเสริฐของพระเจ้าจากอดีตมาถึงปัจจุบันได้ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญก็คือการที่เรามีนิมิตของเรื่องของกลุ่มเซลล์นิมิตของการขยายข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าผ่านบ้านของเราทั้งหลายแต่ละคนในอดีตทำมาแล้วและเพราะในอดีตทำอย่างประสบความสำเร็จเราทั้งหลายจึงได้มาเชื่อในพระเจ้าดังนั้นถ้าเราเป็นคนในยุคปัจจุบันแล้วเราคิดถึงคนในอนาคตที่จะได้มาเชื่อในทางของพระเจ้า เราจำเป็นที่จะต้องใช้บ้านของเราเพื่อเป็นพระพรสำหรับอาณาจักรของพระเจ้านะคะคราวนี้ประการที่3ประการสุดท้ายประการที่3ประการสุดท้ายก็คือว่าเป็นความสำคัญของนิมิตกลุ่มเซลล์นะคะเป็นความสำคัญของนิมิตของกลุ่มเซลล์เรารู้แล้วว่ากลุ่มเซลล์คืออะไรเรารู้ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยบันทึกเรื่องราวของกลุ่มเซลล์แล้วก็คริสตจักรตามบ้านเอาไว้มากมายคราวนี้ ความสำคัญของนิมิตของกลุ่มเซลล์ล่ะความสำคัญเนี่ยก็เหมือนกับบทเรียนหนึ่งที่เคยสอนเอาไว้ว่าการเปิดบ้านของเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยหรือว่าต้อนรับคนของพระองค์ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยมันเหมือนกับเราได้นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาไว้ในบ้านของเราย้อนกลับไปในอดีตนะคะตอนที่หีบพันธสัญญาของพระเจ้า อยู่ในบ้านของโอเบดเอโดมใช่ไหมคะโอเบดเอโดมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คือว่าทำให้บ้านของเขาเนี่ยคนในละแวกนั้นรู้เลยว่าเขาได้รับพระพรเพราะอะไรเพราะหีบพันธสัญญาของพระเจ้าอยู่ที่นั่นคราวนี้ก็เหมือนกันกับชีวิตของเราวันที่เราได้เปิดบ้านของเราต้อนรับการทำกลุ่มเซลล์นะคะก็เหมือนกับเราได้เชิญหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเข้ามาในบ้านเข้ามาในครัวเรือนของเราแล้วรอบข้างของเราเนี่ยเขาจะได้ยินกิตติศัพท์เรื่องราวของพระเจ้าความดีงามของพระเจ้าความประเสริฐของพระเจ้าแล้วก็พระพรของพระเจ้าที่จะผ่านชีวิตของเราไปนะคะบ้านไหนที่ได้เปิดบ้านนั้นก็เหมือนเป็นแสงสว่างที่จะนำให้กับคนทั้งชุมชนได้มาถึงทางของพระเจ้านะคะแล้วก็ข้อที่ 3.1 เรามาดูนะคะ ข้อที่ 3.1 ความสำเร็จของคริสตจักรเนี่ยอยู่ในกลุ่มเซลล์ความสำเร็จของคริสตจักรอยู่ในกลุ่มเซลล์คริสตจักรใดก็ตามที่ไม่มีกลุ่มเซลล์ในการเคลื่อนเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จน้อยละค่ะประสบความสำเร็จน้อยแต่ว่าถ้าคริสตจักรไหนเนี่ยอยากเคลื่อนอยากจะมีจำนวนสมาชิกมากขึ้นอยากจะสามารถรับใช้พระเจ้าได้เกิดผลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีกลุ่มเซลล์นะคะเพราะว่าความสำเร็จของคริสตจักรอยู่ในกลุ่มเซลล์เมื่อคริสตจักรนำนิมิตของกลุ่มเซลล์มาใช้แล้วพยายามพัฒนานิมิตให้สำเร็จเนี่ย เมื่อสมาชิกในแต่ละกลุ่มเซลล์ทำสำเร็จเนี่ยมันก็จะสามารถสะท้อนให้เห็นการเติบโตของภาพรวมของคริสตจักรนะคะสะท้อนให้เห็นการเติบโตของภาพรวมของคริสตจักรและเมื่อสมาชิกที่เป็นรายบุคคลเติบโตเนี่ยแน่นอนว่าทั้งคริสตจักรก็จะสามารถเติบโตขึ้นได้ทั้งในเรื่องของปริมาณและทั้งในเรื่องของคุณภาพนะคะกลุ่มเซลล์เนี่ยไม่เพียงแต่ใช้เป็นสถานที่ที่เผยแพร่เรื่องราวของพระเจ้าแต่เป็นสถานที่ที่อบรมแล้วก็สร้างแล้วก็สอนเราในการที่เราจะมีทักษะในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าดังนั้นเนี่ยอยากให้คริสตจักรเคลื่อนไปก็ต้องมีนิมิตของกลุ่มเซลล์เราจะต้องมีกลุ่มเซลล์เราจะต้องเป็นหัวหน้าเซลล์และเราจะต้องสร้างคนที่เราดูแลให้เขาเป็นหัวหน้าเซลล์ในรุ่นต่อๆไปนะคะคริสตจักรมีกลุ่มเซลล์มากแค่ไหนความประสบความสำเร็จและการเคลื่อนการงานของพระเจ้าก็มีมากขึ้นเท่านั้นและ จำนวนของกลุ่มเซลล์ที่มีมากขึ้นแค่ไหนมันก็ทำให้เห็นว่าเราสามารถสร้างฐานของการเป็นสาวกของพระเจ้าได้นะคะแล้วก็ข้อที่ 3.2 ค่ะข้อที่ 3.2 นะคะกลุ่มเซลล์สามารถทำให้การอภิบาลส่วนตัวเกิดขึ้นได้กลุ่มเซลล์ทำให้การอภิบาลส่วนตัวเกิดขึ้นได้ ในพระธรรมมาระโกบทที่ 6 ข้อที่ 34 เนี่ยพระเยซูเนี่ยจะติดต่อกับสาวกกับเป็นรายบุคคลอยู่แล้วนะพระเยซู มีเวลามากสำหรับกลุ่มชนก็จริงนะคะแต่พระเยซูจะมีเวลามากที่สุดให้กับสาวกอย่างที่พระองค์สร้างอย่างเจาะจงดังนั้นเนี่ยกลุ่มเซลล์มันเป็นกลุ่มที่สามารถตอบสนองการอภิบาลในแบบส่วนตัวได้ถ้าจะมาเทียบง่ายๆเวลาสมมติเรามาโบสถ์ในภาคของวันอาทิตย์น่ะแน่นอนพี่น้องจะให้แค่ให้ทักทายครบทุกคนน่ะพี่น้องยังทำได้ไม่ครบเลยถูกไหมคะดังนั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการอภิบาลคริสตจักรที่ไม่มีกลุ่มเซลล์กลางสัปดาห์รอมาเจอกันวันอาทิตย์เนี่ยการอภิบาลส่วนตัวไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เพราะเวลามันจำกัดแต่ว่าในกลุ่มเซลล์ที่เรามีในระหว่างสัปดาห์น่ะจะสามารถทำให้การอภิบาลส่วนตัวแต่ละคนน่ะทั่วถึงย้อนกลับไปที่บอกว่ากลุ่มเซลล์คืออะไรกลุ่มคนที่จำนวนไม่มากนะสามารถที่จะดูแลกันได้และนิมิต G12 คืออะไรก็คือการให้เราฝึกดูแลคนอีกอย่างน้อยอีก12คนในการดูแลของเรามันไม่เกินกำลังที่เราจะสามารถทำได้นะคะแล้วก็ในส่วนตัวถือว่าเรายังสามารถที่จะทำได้นะแล้วก็ นิมิตกลุ่มเซลล์สามารถทำให้เราทำในสิ่งที่พระเยซูทำได้ก็คือไปอภิบาลชีวิตของใครแต่ละคนน่ะเป็นรายบุคคลแล้วก็เราจะได้รู้จักครอบครัวของเขาเราจะได้รู้จักชีวิตของเขาและเราจะสามารถสร้างชีวิตของเขาได้ง่ายขึ้นที่สำคัญนะคะงานของศิษยาภิบาลน่ะจะง่ายขึ้นเมื่อทั้งหมดไม่ได้ถูกทิ้งไปที่ศิษยาภิบาลเท่านั้นแต่ทุกคนน่ะทั้งคริสตจักรมีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้าไปด้วยกันผลลัพธ์ก็คือการเกิดผลอย่างมากมายหน้าที่ของการเปิดบ้านหรือการเป็นหัวหน้าเซลล์ไม่ได้เป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาลเท่านั้นไม่ได้เป็นหน้าที่ของผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาเท่านั้นแต่มันเป็นหน้าที่ของผู้เชื่อทุกคนที่ตั้งใจเป็นสาวกของพระเจ้าแล้วก็ ในข้อที่ 3.3 นะคะกลุ่มเซลล์น่ะเป็นกลุ่มเล็กๆที่จะช่วยเสริมสร้างคริสตจักรนะคะกลุ่มเซลล์เป็นกลุ่มเล็กๆที่จะช่วยเสริมสร้างคริสตจักรนะคะทุกอย่างที่มันยิ่งใหญ่ได้อะถูกขับเคลื่อนจากกลุ่มเล็กๆคริสตจักรจะยิ่งใหญ่ได้ก็เช่นเดียวกันถูกขับเคลื่อนจากกลุ่มเล็กๆที่เรียกว่ากลุ่มเซลล์ถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของคริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ประเทศเกาหลีใต้ก็เริ่มต้นจากกลุ่มเซลล์เช่นเดียวกันกลุ่มเซลล์เล็กๆที่มีความสัตย์ซื่อแล้วก็รับการเสริมสร้างอย่างเข้มแข็งมันจะทำให้คริสตจักรทั้งคริสตจักรเติบโตอย่างเข้มแข็งได้เช่นเดียวกันนะคะการประกาศข่าวประเสริฐจะเกิดขึ้นในกลุ่มเซลล์แล้วก็ผู้คนที่ถูกเชิญมาในแต่ละสัปดาห์เขาก็จะสามารถรับเชื่อเป็นการส่วนตัวได้ แล้วเขาก็สามารถรับการสร้างเป็นการส่วนตัวได้ผ่านในกลุ่มเซลล์และพอรับการสร้างจากผู้เชื่อตัวเขาเองก็กลายเป็นสาวกแล้วก็ผู้รับใช้พระเจ้าในอนาคตทำแบบนี้ต่อไปต่อไปต่อไปขยายกลุ่มเซลล์มากขึ้นต่อไปขยายฐานของสาวกมากขึ้นน่ะก็จะทำให้การงานของพระเจ้าอ่ะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะแล้วก็ในข้อที่ 3.4 นะคะ กลุ่มเซลล์ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนกลุ่มเซลล์ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนจริงๆก็คล้ายคลึงกับการอภิบาลการอภิบาลคือการดูแลอย่างทั่วถึงถูกไหมคะแต่ว่าในตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการตอบสนองเรื่องของชีวิตฝ่ายวิญญาณแต่ละคนสมมติคุณมีปัญหาคุณต้องการรับการแก้ไขคุณต้องการรับการเติมเต็มในบางอย่างถ้ากว่าจะมาถึงวันอาทิตย์หรือคริสตจักรในภาพรวมมันเข้าถึงยากแต่ว่าในหัวหน้าในกลุ่มเซลล์แต่ละกลุ่มเซลล์เนี่ยหัวหน้าเซลล์ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้รับใช้พระเจ้าที่ประจำอยู่ณที่นั่นเรามีความต้องการอะไรต้องการให้ช่วยแก้ไขปัญหาตรงไหนเนี่ยหัวหน้าเซลล์จะสามารถทำหน้าที่แทนศิษยาภิบาลได้ดังนั้นเนี่ย แต่ละกลุ่มเซลล์จึงสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้และเป็นนโยบายว่าแต่ละกลุ่มเซลล์ต้องมีสมาชิกเนี่ยมากที่สุดก็คือแค่12คนนะคะถ้ามากไปกว่านั้นน่ะก็คือจะต้องเป็นการขยายกลุ่มเซลล์เพิ่มไปมากขึ้นเรื่อยๆไม่อย่างนั้นน่ะการตอบสนองของชีวิตส่วนตัว <coughs> ของแต่ละคนน่ะก็จะทำไม่ได้เต็มที่นะคะอันนี้ต้องกลับไปอ่านในกิจการบทที่2ข้อที่ 44 ถึง 47 และประการสุดท้ายนะคะข้อที่ 3.5 กลุ่มเซลล์ เปรียบเสมือนเหมืองแร่ที่เราสามารถสกัดสาวก 12 คนของเราได้ หลายคนเนี่ยอยากจะมีสาวก 12 คนในการที่จะสร้างเขาใช่ไหมนิมิต G12 แต่ว่าเราจะเอา 12 คนมาจากไหนก็เอามาจากกลุ่มเซลล์นี่แหละค่ะกลุ่มเซลล์ที่เราสร้างเราจะได้เห็นศักยภาพของคนเราจะได้เห็นจุดอ่อนเราจะได้เห็นจุดแข็งเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของเขาทั้งหมดเลยแล้วกลุ่มเซลล์ก็เป็นกลุ่มที่สามารถคือถ้าเรารอมาเปิดโอกาสให้คนรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรวันอาทิตย์1อาทิตย์มีธรรมะเพียงแค่ธรรมะเดียวแต่ว่าในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละบ้านนั่นคือธรรมาสน์เคลื่อนที่นั่นคือเวทีในการรับใช้พระเจ้าเคลื่อนที่ซึ่งเราสามารถหาเวทีในการรับใช้นั้นได้ด้วยตัวของเราเองดังนั้นเนี่ยกลุ่มเซลล์สำคัญมากไม่เพียงแต่เป็นการที่ตัวเราจะได้รับใช้พระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐตัวเราในฐานะของการเป็นสาวกของพระเจ้าเรายังสามารถสกัดสาวก12คนนะจากกลุ่มเซลล์ได้คือโดยพื้นฐานนะคะคนที่ รักพระเจ้าคนที่ร้อนรนคนที่แบบอยากจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอ่ะพื้นฐานจะต้องเป็นคนที่เข้ากลุ่มเซลล์ถูกไหมถ้าคนที่ไม่เข้ากลุ่มเซลล์ในระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็อย่างน้อยมันก็เป็นภาพสะท้อนและมุมมองของการที่มีชีวิตเฉยๆในทางของพระเจ้าไม่เย็นไม่ร้อนเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะสร้าง สาวกของพระองค์เนี่ยเราก็ต้องสร้างจากคนที่เขามีความร้อนรนนั่นก็คือคนที่เข้าในกลุ่มเซลล์นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยในพระธรรม ลูกานะคะบทที่ 6 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 17เนี่ยก็เป็นการสนับสนุนนะให้คนของพระเจ้าทีมของพระเจ้าสาวกของพระเจ้าร่วมที่จะสร้างสาวกในรุ่นต่อๆไปนะคะเราทำหลักการเดียวกันเหมือนกับที่พระเยซูทำพระเยซูเลือก12 คนใช้เวลากับเขาอย่างเต็มที่แล้วก็ให้สิทธิอำนาจ12 คนนั้นน่ะไป รับใช้พระเจ้าแล้วก็ไปสร้างสาวกในรุ่นต่อๆไปจนกระทั่งมาถึงชีวิตของเรานะคะดังนั้นวันนี้นะคะฝากเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ นิมิตในกลุ่มเซลล์นะคะนิมิตกลุ่มเซลล์เป็นยุทธศาสตร์จากพระเจ้าในการนำการทวีคูณมาสู่คริสตจักรนะคะแล้วก็ <coughs> มีรากฐานมาจากคริสตจักรในยุคแรกแล้วก็การเปิดกลุ่มเซลล์เนี่ยเราจะต้องถือว่าไม่ใช่เป็นภาระนะแต่เป็นสิทธิพิเศษ2ต่อนะคะการเปิดกลุ่มเซลล์เป็นสิทธิพิเศษ2ต่อ ต่อแรกก็คือว่าการที่เราได้นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเข้ามาในบ้านของเราและต่อที่2ก็คือการที่เราส่งต่อชีวิตของเราให้แก่ผู้คนผ่านการอภิบาลส่วนตัวนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าอยากได้รับพระพร2ต่ออย่าลืมกลับไปเปิดเซลล์ที่บ้านของคุณนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปฟังพระวจนะหรือว่าบทเรียนนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้เข้าใจว่ากลุ่มเซลล์คืออะไรความสำคัญคืออะไรแล้วก็คริสตจักรในยุคแรกเคลื่อนได้ยังไงถ้าเรามีความเข้าใจในแบบเดียวกันลงมือทำในแบบเดียวกันมั่นใจค่ะว่าการทวีคูณของพระเจ้าจะมาถึงคริสตจักรของพระองค์อย่างแน่นอนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ในเรื่องของกลุ่มเซลล์ขอให้เราได้มีนิมิตอันเดียวกันแล้วก็นำยุทธศาสตร์นี้มาใช้ในการนำวิญญาณเราจะเปิดบ้านของเราให้เป็น สถานนมัสการของพระเจ้าเป็นคริสตจักรของพระเจ้าในระหว่างสัปดาห์เราจะสร้างตัวของเราให้เป็นหัวหน้าเซลล์และเราจะสร้างคนอีกจำนวนมากที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าเซลล์เป็นสาวกของพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรให้การงานของพระเจ้าในคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพสามารถที่จะเคลื่อนไปได้ด้วยระบบของกลุ่มเซลล์ลูกขอบคุณพระองค์ลูกจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเรากลับมาพบกันในบทที่10ในตอนต่อๆไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ